พรีวิว Jahoda หนูน้อยร้อยมีม เข้ามาให้เพื่อนๆเล่นกันแล้วครับ ตัวละครสาย heal แปะธาตุนอกสนาม น่าเล่นกับตัวละครอย่าง Nefer แล้วก็พี่ Flins สุดๆเลย คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูทีละสกิล วิเคราะห์ตัวละครให้ฟัง รวมไปถึงกลุ่มดาวที่น่าสนใจ ทีมและการเล่นล่ะเป็นยังไง อาวุธ artifact จะเตรียมยังไงให้กับ Jahoda ดี ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ถึงคิวพรีวิวตัวละครอย่าง Jahoda กันแล้ว เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกว่าแฟนคลับเยอะมากๆเลยใช่ไหมทุกคน ตัวละครนี้ครับจะเข้าในวันที่ 3 ธันวาคม มาพร้อมกับตู้ Durin เลยครับ ตู้แรกของ patch 6.2 มาครับไปดูรายละเอียดกัน
If Kuutar has decided to participate in the festival, we should prepare accordingly.
Our job is to leave her with some happy memories.
Jahoda is on site to ensure that everything goes off without a hitch.
Time to get moving!
Jahoda ร้อยเงากับสายลม พนักงานของเคหสถานผู้ที่อ้างตนว่าพึ่งพาได้อย่างยิ่ง และทำได้ทุกๆอย่างเลย Jahoda มาเป็นตัวละครธาตุลมถือธนู 4 ดาวครับ มีความโดดเด่นเรื่องของค่าพลังโจมตี และเติบโตเป็นโบนัส heal นะครับ เรียกง่ายๆว่าเป็นตัวละครสาย heal นั่นเอง ไอเทมอัพตัวละครและพรสวรรค์เนี่ยเพื่อนๆสามารถหาจัดเตรียมกันได้หมดแล้วครับ หาเตรียมกันได้เลย ถัดมาครับเรามาดูกันที่พรสวรรค์สกิลต่างๆกันบ้าง เริ่มจากโจมตีปกติ อันนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ เราจะไม่ค่อยได้ใช้โจมตีปกติของน้องด้วย ต่อเนื่องมาที่สกิลธาตุครับ เรียกว่าเป็นสกิลที่เราจะได้ใช้กันบ่อยๆเลยสำหรับสกิลนี้ครับ หากเรากดสกิลธาตุ1ที Jahoda จะทำการพุ่งตัวเข้าหาศัตรูทันทีครับ แล้วก็ระเบิดตัวเองออก เป็นเหมือนระเบิดควันแบบนั้น ซึ่งแบบนี้เราก็จะไม่ค่อยกดด้วย สิ่งที่เราควรใช้ในสกิลธาตุครับ คือการกดค้างในสกิลธาตุนั่นเอง หากเพื่อนๆกดสกิลธาตุแบบกดค้าง Jahoda จะทำการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วไปทางด้านหน้าครับผม เขาจะใส่เจ้าแว่นกันลม แล้วก็ผ้าปิดปากพร้อมกับวิ่งวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆครับ และเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีขวดน้องแมวอยู่ทางด้านข้างครับ ในสกิลธาตุนี้ Jahoda จะสามารถเก็บธาตุนั้นๆใส่ขวดได้ครับ และเราเนี่ยจะต้องวิ่งวิ่งวิ่งอย่างต่อเนื่องจนขวดตัวนี้เต็มนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยสกิลธาตุออก ก็จะเป็นการระเบิด1ครั้ง และนี่ก็คือไฮไลท์ของตัวละคร Jahoda ครับ หลังจากนี้คือเจ้าขวดนี้ครับ เขาจะทำหน้าที่เป็น damage นอกสนามได้ครับ โดย damage นั้นจะเป็น damage ของธาตุนั้นๆที่เราเก็บสะสมเข้ามา แต่มีเงื่อนไขนิดนึงครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเป็นลัคนาจันทร์จรัสแสง หรือว่ามีตัวละคร Nodkrai 2ตัวขึ้นไปในทีม นับ Jahoda ไปด้วยนะครับ1ตัวแล้วก็ตัวอื่นๆอีกสัก1ตัว ก็เรียกว่าเป็นตัวละครสายออกแนว support heal ให้กับตัวละครกลุ่มตัวละคร Nodkrai นั่นเองครับ โดยเจ้าขวดแมวนี้ครับเขาจะสามารถโยนเป็น damage ธาตุนั้นๆ ตามขวดที่เราเก็บมา เป็นระเบิดลูกบอลแมวนุ่มนิ่มใส่ศัตรูครับ จะสร้างความเสียหายเป็นธาตุนั้นๆ ใน ทุกๆ 2 วินาทีครับ แล้วก็เจ้าขวดนี้เนี่ยอยู่นานมากๆครับ เกือบ 20 วินาทีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวละครช่วยแปะธาตุนอกสนามได้เป็นระยะเวลาที่นานมากๆครับ นอกจากนี้เมื่อโจมตีถูกศัตรูเนี่ยก็ยังสามารถช่วยฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ 2 หน่วย อันนี้เกิดได้ทุกๆ 3.5 วินาทีก็คือ 2 ครั้งได้พลังงานธาตุมาทีนึง โดย cooldown ของสกิลธาตุนี้จะอยู่ทุกๆ 15 วินาทีนะครับ สกิลธาตุเนี่ยจะเน้นไปเรื่องของการแปะ damage ธาตุนั้นๆ ที่เราดูดมานอกสนามนะครับ ส่วนสกิล ulti กันบ้าง สกิล ulti เนี่ย เมื่อเรากดใช้ไปปุ๊บ จะเป็นการเรียกอุปกรณ์ช่วยประสานงานในบ้านรูปแมวมา 2 อัน ก็จะเป็นรูปคล้ายๆกับน้องตีนแมวครับ มาลอยๆอยู่รอบๆตัวเรา 2 อัน เขาเนี่ยจะระเบิดเป็น damage ลม 1 ครั้งตอนที่เราใช้สกิล ulti นะครับ แล้วหลังจากนั้นเจ้าน้องนี้เขาจะมีระยะเวลาอยู่ 12 วินาที โดยใน 12 วินาทีนี้ โดยตลอดระยะเวลา 12 วินาทีนี้ครับ เขาจะมีการ heal ได้นะครับสำหรับสกิล ulti โดยจะ heal กับตัวละครที่อยู่ในสนาม heal เดี่ยวเฉพาะตัวละครที่อยู่ในสนามเนี่ยจะ heal อยู่ที่ 143% ของพลังโจมตีบวกกับอีกประมาณ 1,100 นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติเราทำค่าพลังโจมตีกลางๆสัก 2,000 แบบนี้ก็จะฮิวประมาณ 4,000 ครับ แต่หากว่าตัวละครในสนามของเราเนี่ยเลือดฮิวของเราเกิน 70%ขึ้นไปแล้ว เขาจะไปเลือกตัวฮิวจากตัวละครในทีมที่เหลือครับ ก็จะเป็นการฮิวนอกสนามได้ด้วย แต่ตัวในสนามเนี่ยจะต้องเลือดแบบเกือบเต็มก่อนนะ เรียกว่าเป็นการฮิวแบบผสมผสานครับฮิวตัวในสนามให้เต็มแล้วก็ไปฮิวนอกสนามต่อเนื่องไป หลักๆของสกิล ulti จะเป็นเรื่องของการฮิวนะครับ แต่ยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้น ยังมีเรื่องของการเป็นลัคนาจันทร์จรัสแสงด้วย ปกติแล้วนะครับ เจ้าน้องตีนเหมียวของเราเนี่ยจะเป็นธาตุลมเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นลัคนาจันทร์จรัสแสงครับ แล้วตัวรอบๆตรงนั้นมีการติดธาตุไฟน้ำไฟฟ้าน้ำแข็ง เจ้าน้องตีนแมวตัวนี้นะครับเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นธาตุนั้นๆครับ และเขาเนี่ยจะสามารถทำการโจมตีประสานได้ ซึ่งเขาเนี่ยจะโจมตีกับศัตรูในบริเวณรอบๆ สูงสุด 3 ตัวนะครับ และสร้างความเสียหายที่เป็นธาตุนั้นๆ นั่นหมายความว่านอกจากสกิลธาตุติดธาตุนอกสนามได้แล้ว สกิล ulti ก็ช่วยติดให้ถี่ขึ้นไปอีกได้ครับ เป็นการติดธาตุนั้นแบบรัวๆได้เลย สกิล ulti นี้จะมี cooldown อยู่ที่ 18 วินาที ใช้พลังงานธาตุอยู่ที่ 70 หน่วยครับ ให้ระวังดีๆนะ ระยะเวลาสกิล ulti 12 cooldown 18 ครับ
You're my target! Finders keepers!
ถัดมาที่พรสวรรค์ติดตัวครับ ด้วยความที่ตัวละครอย่าง Jahoda ของเราเป็นตัวละคร Nodkrai ก็จะมีเรื่องของการทำบวกลัคนาจันทร์ให้กับทีมได้ 1 ระดับครับ พรสวรรค์ติดตัวถัดมา เมื่อในทีมของเราเนี่ยเล่น Jahoda กับตัวละครธาตุไฟ น้ำ ไฟฟ้า น้ำแข็ง อย่างน้อย 1 ตัวนะครับ อุปกรณ์ประสานหรือว่าสกิล ulti เจ้าตองตีนเหมียวเนี่ยเขาจะได้รับ buff ความสามารถเพิ่มเติมครับ ถ้าเพื่อนๆเอาตัวของ Jahoda ไปเล่นกับธาตุไฟ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 130% ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นกับธาตุน้ำ อุปกรณ์นี้จะฮิวแรงขึ้น 120% ของค่าเดิม หากว่าไปเล่นกับธาตุไฟฟ้า เพื่อนๆเนี่ยจะได้เรื่องของเจ้าน้องตีนเหมียวเพิ่มมาอีก 1 อันครับ ติดไฟฟ้าถี่ขึ้น และสุดท้ายถ้าเพื่อนๆเล่นกับตัวละครกลุ่มน้ำแข็ง เจ้าตีนเหมียวตัวนี้เขาจะลดช่วงเวลาในการโจมตีหรือพูดง่ายๆก็คือตีถี่ขึ้นนั่นเองครับ โดยเขาเนี่ยจะนับจากตัวละครธาตุไฟน้ำไฟฟ้าน้ำแข็งที่มีจำนวนสูงสุดนะครับ อย่างเช่นเราใส่ไฟ 2 ตัวก็จะนับเป็นไฟ แต่สมมติว่าใส่ไฟ 1 ตัว ใส่น้ำ2ตัวก็จะนับเป็นน้ำนะครับ และถ้าเกิดว่าใส่เท่ากันเนี่ยเขาจะเรียงลำดับความสำคัญจากไฟน้ำไฟฟ้าน้ำแข็งตามลำดับนะครับ พรสวรรค์ติดตัวถัดมาครับ เมื่อสกิล ulti เจ้าตีนเหมียวของเราเนี่ยทำการ heal แล้วตัวละครที่ heal เนี่ยมีค่าพลังชีวิตสูงกว่า 70 ขึ้นไปแล้ว เราจะได้รับค่าชำนาญธาตุให้กับตัวละครตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ 100 หน่วยเป็นระยะเวลา 6 วินาที ก็เป็นตัวละครช่วย buff ชำนาญได้ด้วย และพรสวรรค์ติดตัวสุดท้ายสำหรับการสำรวจครับ หากสำรวจด้วยตัวละคร Jahoda เราจะลดระยะเวลาลง 25% นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการตามสืบข่าวกรอง เป็นความสามารถเฉพาะของกลุ่มคนจากเคหาสน์แห่งความลับครับ แต่เขาเนี่ยจะสืบได้ไม่เก่งเท่ากับตัวละครอย่าง Nefer เขาจะสืบได้ต่างกันยังไงก็ต้องไปลองดูครับ จากสกิลตรงนี้นะครับ การอัพสกิลเนี่ยเราจะอัพสกิล ulti นำเพื่อให้เพื่อนๆได้ heal กันแบบเต็มที่ครับ สกิลท่าตามมาโจมตีปกติแทบไม่ได้ใช้นะครับ จากทั้งหมดทั้งมวลที่เพื่อนๆเห็นกันไปนะครับ เรามาสรุปกันดีกว่าด้วยหัวข้อที่ 2 กับ gameplay และวิเคราะห์ตัวละครครับเริ่มจาก gameplay กันก่อน จากทั้งหมดทั้งมวลครับ Jahoda เนี่ยเขาจะเล่นง่ายมากๆเลย ก็คือการกดสกิลธาตุแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งดูดธาตุครับผม แล้วหลังจากนั้นกดสกิล ulti แล้วก็สลับออกได้เลย แต่ก็มีแต่อยู่เหมือนกันนะครับ ในการกดสกิลธาตุเราวิ่งเนี่ย เวลาเราวิ่งไปถ้าไม่มีธาตุให้ดูด มันก็ดูดใส่ขวดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะกดสกิลธาตุเราวิ่ง จะต้องมีตัวละครอื่นในทีมเนี่ยมาติดน้ำหรือติดธาตุอื่นๆ อย่างต่อเนื่องกันก่อน ซึ่งเขาดูดได้ 4 ธาตุหลักเนาะ ไฟน้ำไฟฟ้า แล้วก็น้ำแข็ง gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถัดมาครับมาดูจุดเด่นต่างๆของตัวละครนี้กัน อันดับแรกเลยครับ ความโดดเด่นแรกของตัวละครนี้คือเรื่องของการ heal ได้เนาะเรียกว่าเป็นตัวละคร Nodkrai สาย heal ตัวแรกเลยครับ และอีกหนึ่งความโดดเด่นที่ไม่แพ้การ heal ก็คือการเป็น damage รองนอกสนาม และมี buff ให้ทีมอีกเล็กน้อยครับ โดยตัวละครนี้ครับ status ที่เขาจะใช้ในการ heal ในการทำ damage ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นฝั่งของค่าพลังโจมตี เราก็จะทำค่าพลังโจมตี และวนสกิล ulti ด้วยฟื้นฟูพลังงานไว้ครับ โดยในสกิลธาตุของเขาจะเน้นเรื่องของการวิ่งดูดธาตุแล้วก็ติดธาตุนั้นๆนอกสนาม ความโดดเด่นก็คือเขาติดได้นานมากๆครับอย่างต่อเนื่องด้วย ตัวนี้จะเอาไปใช้กับตัวละครอย่าง Flins กับ Nefer ที่ต้องการการแปะน้ำได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนสกิล ulti ของเขาก็มองว่าเป็นการ heal เดี่ยว เป็นแบบเวอร์ชั่น Pro Max นิดนึงครับ เป็น heal เดี่ยวที่หลังจากตัวละครในสนามเต็มปุ๊บ ไป heal ตัวนอกสนามต่อได้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง และนอกจากนี้เขายังช่วยในการติดธาตุนอกสนามแบบรัวๆได้อีกด้วยนะครับ รวมกันแล้วทั้งสกิลธาตุแล้วก็สกิล ulti เนี่ยทำให้ตัวละคร Jahoda แม้ว่าเป็นตัวละครธาตุลมเนาะ แต่สมมุติว่าเราไปดูดธาตุน้ำมาแบบนี้ เขาก็จะติดธาตุน้ำได้รัวๆมากเลยครับ เป็นตัวละครที่ติดธาตุนั้นๆนอกสนามได้อย่างถี่อย่างรัวเลยครับ และสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังมีเรื่องของการ buff ชำนาญให้กับทีมได้อีกเล็กน้อยอยู่ที่ 100 หน่วยครับ ถัดมาครับแม้ว่าเราจะเห็นว่า Jahoda เป็นตัวละคร heal ติดธาตุที่ดีเนาะแต่ก็มีข้อควรระวังหลายข้อเลยทีเดียวครับมาไล่กันไปทีละข้อกับอันแรกในสกิลธาตุของ Jahoda ครับเขาเนี่ยจะต้องการการดูดธาตุอยู่ดีๆเราจะดูดธาตุนั้นๆขึ้นมาเลยไม่ได้ครับมันจะต้องมีการแปะธาตุนั้นอย่างต่อเนื่องด้วยนั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องการแปะตัวละคร damage รองเข้าไปอีกหนึ่งตัว ยกตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยยกตัวอย่างก็คือ Aino ครับสมมุติว่าเล่น Jahoda กับ Aino เอา Aino ไปแปะน้ำตัวละครนี้ก็จะทำให้น้ำของ Aino เนี่ยแปะได้ถี่ขึ้นนานขึ้นแบบนั้นครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้สกิลธาตุ Aino ทีเดียวเราก็จะดูดได้แค่ครั้งเดียวครับที่เหลือเราก็จะดูดธาตุไม่ได้แล้วนะ ถัดมาครับในอีกมุมหนึ่งที่เราเก็บธาตุมาแล้วแปะธาตุได้ถี่มากๆแล้วเนี่ยแต่มันเป็นการแปะธาตุนั้นๆครับที่ถี่เวลาเราดูดธาตุน้ำมาเราก็จะแปะธาตุน้ำได้ถี่สกิล ulti น้องตีนแมวของเรากลายเป็นธาตุน้ำก็จะกลายเป็นแปะธาตุน้ำที่ถี่ขึ้นไปอีกแต่เขาจะแปะธาตุลมไม่ถี่ครับซึ่งตัวละครธาตุลมที่ไม่สามารถแปะธาตุลมได้ถี่แล้วเป็นนอกสนามเนี่ยแอบน่าเสียดายครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถใช้กระจายได้อย่างต่อเนื่องการใส่ตัวของ Artifact Viridescent Venerer หรือว่าแฟกลมเนี่ยก็จะทำได้ไม่ดีครับถัดมาครับตัวละครนี้จะมีปัญหาเรื่องของ cooldown ของสกิลครับด้วยความที่ระยะเวลาของสกิล ulti เนี่ยจะอยู่ที่ 12 วินาทีเท่านั้น cooldown 18 วินาทีมีช่วงเว้นว่างประมาณนึงเลยส่วนสกิลธาตุเนี่ยไม่มีปัญหานะครับถัดมาก็คือด้วยความสามารถของตัวละคร Jahoda ครับตัวละคร Nodkrai เขาก็มีการยึดโยงกับตัวละครกลุ่ม Nodkrai ด้วยกันตัวละครนี้ต้องการลัคนาจันทร์จรัสแสงครับถึงเราจะดึงความสามารถของน้องออกมาใช้ได้สูงสุดและเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องของสกิล ulti ไปการทำฟื้นฟูพลังงานก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวละครนี้และสุดท้ายครับสำหรับตัวละคร Jahoda ตัวละครเขาเนี่ยมาในตัวละครสเกล4ดาวและออกเป็นทาง heal ซะเยอะด้วยสกิลต่างๆเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องหวังเรื่องของ damage เลยครับตัวละครนี้จะไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่เน้นเรื่องของการ heal การแปะธาตุแล้วก็ buff เล็กน้อยครับผมถ้าถามว่าตัวละครนี้เนี่ยอนาคตไกลไหมทีมค่อนข้าง fix ไหมผมก็จะตอบแบบนี้ว่าถ้าจะดึงความสามารถทั้งหมดของเขามาใช้จะค่อนข้าง fix กับทีมตัวละคร Nodkrai ประมาณนึงเลยครับ หลังจากที่เราเนี่ยเห็นความสามารถของ Jahoda เวอร์ชัน C0 กันไปครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว มาดูกลุ่มดาวของเขากันบ้างครับ ในหัวข้อที่ 3 กลุ่มดาว กลุ่มดาวที่ 1 ในการสะสมธาตุของสกิลธาตุนะครับ แล้วยิงเจ้าลูกบอลธาตุหรือว่า damage ธาตุอื่นๆเนี่ยเติมเข้าไปเขาจะมีโอกาส 50% ครับ ที่ damage จะเด้งไปที่ศัตรูอีกตัวหนึ่งก็จะแปะธาตุได้ถี่ขึ้นไปอีกครับ ถัดมากลุ่มดาวที่ 2 หากเพื่อนๆมีลัคนาจันทร์จรัสแสงพรสวรรค์ติดตัวจะเปลี่ยนไปนิดนึงครับ ตรงที่ปกติแล้วเวลาเราใส่ธาตุในทีมจะได้รับ buff เพิ่มเติมเล็กน้อย ตามธาตุนั้นๆได้ 1 แบบครับ แต่ว่ากลุ่มดาวที่ 2 นี้จะทำให้เพื่อนๆได้มา 2 แบบของธาตุที่ใส่ในทีมครับ จากของเดิมเราต้องเลือกไฟน้ำน้ำแข็งแล้วก็ไฟฟ้าอันใดอันหนึ่ง อันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้ 2 อันโดยทีเดียวครับสกิล ulti ก็จะมีความสามารถมากขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ กลุ่มดาวที่ 3 เพิ่มเลเวลสกิล ulti heal โดยภาพรวมแรงขึ้น กลุ่มดาวที่ 4 เจ้าตีนแมวลอยๆของสกิล ulti เวลาเปลี่ยนธาตุแล้วนะครับ เขาเนี่ยจะมีการช่วยฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับ Jahoda เพิ่มเติมด้วยอีก 4 หน่วยครับ กลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลสกิลธาตุ และกลุ่มดาวที่ 6 สุดท้ายครับ เจ้าสกิลธาตุที่เราสะสมขวด หากเพื่อนๆสะสมเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะมีการ buff ให้กับทีม 20 วินาทีด้วย เป็นการ buff สำหรับตัวละครกลุ่มลัคนาจันทร์เท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นการ buff ตัวละคร Nodkrai นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าตัวละคร Jahoda ค่อนข้างเหมาะกับตัวละคร Nodkrai เป็นหลัก โดยเขาจะ buff อัตรา cri อยู่ที่ 5% และความแรง cri อีก 40% เลยทีเดียวครับ จากกลุ่มดาวทั้ง 6 กลุ่มดาวที่เพื่อนๆเห็นกันไป ถ้าหากว่าถามผมว่ากลุ่มดาวไหนน่าปั้นสำหรับตัวละคร Jahoda ส่วนตัวผมใครที่ไม่ได้เป็นสายเติมเยอะ ไม่ได้มีตัวละครเล่นที่หลากหลาย มีทีมใดทีมหนึ่งใน 2 ทีมประจำ Nodkrai ทีมแรกเนี่ยก็จะเป็น Flins Ineffa หรือจะเป็นทีมของ Nefer Lauma 2ทีมนี้ทีมไหนก็ได้ครับ การเติม Jahoda ลงไปมีประโยชน์ทั้งหมด เราอาจจะเล่นเป็น Jahoda Aino แบบนี้ครับ ก็คือ complete เลยสำหรับทีมของ Nodkrai ครับใครเล่น Aino เนี่ยจะรู้สึกเลยว่า Aino จะมีเรื่องปัญหาการแปะธาตุไม่ค่อยทันใช้เท่าไหร่ หรือช่วงระยะเวลามันไม่ค่อยนานเท่าไหร่ไม่เพียงพอกับการใช้ Jahoda จะมาตอบโจทย์ทั้งหมด แถมจะเป็นตัวละครฮิวให้กับทีมของเราด้วยครับ และ C0 ก็เป็น C ที่ใช้งานได้เป็นอย่างดีแล้ว ไม่มีกลุ่มดาวไหนที่ผมเชียร์เป็นพิเศษเลยครับ อันนั้นแน่มีใครจะไปแย่ 10 โล 20 โล แล้วเพชรไม่พอไหมครับ อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop เลยครับ ร้านเติมเงินที่ถูกสะดวกไว้ใจได้ เติมผ่านเว็บไซต์ของเขาได้เลย มีช่องทางการชำระการจ่ายได้หลากหลายรูปแบบด้วย จะสแกนจ่ายก็ได้ มีระบบสะสมแต้มให้ด้วยอีกนะ จะเติมเงินเกมอะไรก็ตาม อย่าลืมไปลองเช็คกับร้าน Richman Shop นะครับ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ 4. ทีมและการเล่น หลังจากที่เพื่อนๆ เห็นข้อมูลตัวละครกันไปครบถ้วนแล้ว คราวนี้มาเข้าทีมกันบ้างครับ อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าทีม Jahoda เนี่ยจะค่อนข้างเหมาะกับตัวละครของ Nodkrai เป็นหลัก และณปัจจุบันครับทีมของ Nodkrai ของเราก็จะมี 2 ทีมที่โดดเด่น ทีมแรกก็คือทีมของ Nefer Lauma นั่นเอง หลายๆ คนเนี่ยก็จะเล่น Nefer Lauma แล้วก็มี Aino มาช่วยแปะน้ำนะครับ แล้วก็เราสามารถเติม Jahoda ลงไปได้เลยครับในทีมนี้ gameplay โดยภาพรวมของเพื่อนๆจะสะดวกสบายขึ้นเยอะมากครับ มีตัวละครมาช่วยดูดน้ำแปะน้ำเราก็จะเปิดด้วยตัวของ Aino กับ Lauma ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะสลับมาเป็น Jahoda ดูดน้ำ Aino เอาไว้ แล้วค่อยสลับไปเป็น Nefer ครับ นี่ Jahoda ได้เล่นกับ Nefer ด้วย เขามาจากเคหาสแห่งความลับเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเขาควรที่จะเล่นด้วยกันทุกคน อันนี้เป็นทีมที่ผมมองว่ามีประโยชน์แล้วก็ดีมากๆครับ เหมาะสม buff ได้เป็นอย่างดี ยิ่งถ้า Jahoda C สูงๆด้วยก็มี buff เพิ่มเติมเข้าไปอีกครับ และแน่นอนครับ หากเพื่อนๆไม่มีตัวละครอย่าง Lauma อะไรแบบนี้ก็จะไปเปลี่ยนเป็นตัวละครธาตุไม้ตัวอื่นก็ได้นะ อย่างเช่นนาฮิดะเปยซูเอามาช่วยแปะไม้เพิ่มเติม buff เพิ่มเติมได้ครับ ถัดมาครับอีกหนึ่งทีมสำหรับทีม Flins Ineffa แล้วก็ Aino ครับ ทีมนี้เราก็คือทีมชาร์จจันทานั่นเองครับ ทีมนี้เราก็ต้องการการแปะน้ำอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน และทีมนี้ไม่มีตัวละครฮิวด้วยครับ Jahoda ก็จะมาตอบโจทย์มากๆครับ ในทีมนี้ก็จะมาช่วย Aino แปะน้ำฟังก์ชันเดียวกันเลย เราเปิด Ineffa กับ Aino skill นำไปก่อน แล้วก็เอา Jahoda มาดูดธาตุครับ หลังจากนั้นเราก็สลับไปเป็นพี่ Flins ทำ damage รัวๆไปได้เลยครับ เราอาจจะได้เห็นตัวของชาร์จจันทาที่เร็วขึ้นนะครับ ตามตัวของ Internal Cooldown ของเขา แต่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ damage หลักๆของตัวละคร Flins อยู่ดีนะครับ หลักๆเขามาจาก damage ของตัวละครชาร์จจันทาพิเศษของเขาเองครับ จากทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ ตัวละครอย่าง Jahoda เนี่ยจะมาช่วยเรื่องของการแปะธาตุเป็นหลักเลย แล้วก็เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายอย่างเช่นฮิลอย่างนี้ครับ แต่ถ้าถามว่าเอา Jahoda ไปเล่นกับทีมอื่นๆได้ไหมที่ไม่ใช่ 2 ทีมนี้สำหรับทีมอื่นๆเนี่ยก็พอเล่นได้นะครับ ทีมที่ต้องการฮิลแล้วก็การแปะธาตุนอกสนาม แต่ความถี่จะลดลงไปประมาณหนึ่งเพราะเราจะไม่มีลัคนาจันทร์จรัสแสงแบบนี้ขาดตัวฮิลปั้น Jahoda เอาไว้เผื่อแบบนี้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับก็พอเล่นได้เหมือนกัน ถัดมาครับมาดูในฝั่งของอาวุธแล้วก็ artifact กันบ้าง เรามาบิวตัวละครนี้กันครับ ตัวละครนี้ใช้ status ง่ายๆ มากๆเลยครับ ก็คือใช้พลังโจมตี มาช่วยในการทำ damage ด้วย แล้วก็ในการ heal ด้วยครับ ในฝั่งของอาวุธนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะมองหาแค่ฟื้นฟูพลังงานกับค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เลยครับ จริงๆ ผมไม่มีอันไหนเชียร์เป็นพิเศษนะ แต่ถ้าเกิดว่าเอามีประโยชน์เล่นง่ายๆนะครับ อาวุธเนี่ยอาจจะมีตัวของธนู buff Energy for the End พอเอามาช่วยได้ครับ อันที่ 1ส่วนฝั่งอาวุธกรณี 4 ดาวนะครับ อาวุธชิ้นนี้เรียกว่ามาพร้อมกับ Jahoda เป็นอาวุธใหม่ใน 6.2 และแจกฟรีในกิจกรรมครับผม อาวุธนี้เรียกว่าอาวุธประจำตัว Jahoda ก็ยังเรียกได้ครับ อาวุธนี้มาพร้อมกับค่าฟื้นฟูพลังงาน และถ้าเกิดว่าตัวละครนี้ไม่ได้อยู่ในสนาม จะได้รับ buff ค่าพลังโจมตีเพิ่มเติมเข้าไปอีก 28%ด้วย สูงสุด 56%นะขัดเกลา5 ผมว่าก็เป็นอาวุธที่ดีมากๆ แล้วเหมาะกับ Jahoda มากๆครับ ใครไม่รู้จะใส่อะไร อาวุธนี้ฟรีครับ ใส่ได้เลยสำหรับตัวละคร Jahoda ครับ ส่วนใครเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากปั้นอันใหม่ๆ ก็ไปใช้อาวุธกลุ่มฟื้นฟูเก่าๆได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น ฟาวเนียสช่วยฟื้นฟูตัวเองแล้วก็ทีมได้ด้วย หรือจะเป็น Sacrificial ครับ ใช้ skill ธาตุ2รอบ หรือใครจะเอามา buff ค่าพลังโจมตีเน้น heal แรงๆ ก็อาจจะเป็นตัวของ Language ได้ อาวุธอื่นๆที่เหลือผมขอไม่แนะนำมากกว่านี้ครับ แค่นี้ก็มีประโยชน์มากๆแล้วสำหรับน้องครับ ส่วนในฝั่งของ Artifact เซต Artifact ที่เราจะใช้เนี่ย เซตแรกจะตกมาอยู่กับเซต buff ของ Nodkrai นะครับ กับเซต Silken Moon Serenade หากในทีมของเรายังไม่มีตัวไหนใส่เซตนี้ครับ เราก็สามารถหยิบเซตนี้มาใส่ได้ เอาไปช่วย buff ทีมเพิ่มเติมเข้าไปได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าทีมของเราเนี่ยมีตัวละครใส่ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะขยับมาในการลดต้านทาน อย่างเซตลมก็ได้ แต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเซตลมนี้เขาไม่ได้ติดลมถี่ขนาดนั้น เราอาจจะได้ช่วงเวลาของการลดหรือว่าลดต้านทานตัวนี้ไม่นานมากนะครับ ก็คือตามระยะเวลาของ Artifact ประมาณ 10 วินาที ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ แต่มีแต่ไว้นิดนึง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นในทีมของ Nefer เนาะ การลดต้านทานเนี่ยมันจะไม่ได้ไปลดไม้ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร การใส่ flag ลมตัวนี้อาจจะมีประโยชน์เฉพาะกับทีมของพี่ Flins Ineffa เท่านั้นครับ และสุดท้ายครับ หากเราเนี่ยต้องการเอาไป buff ทั่วๆไป No Base ก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราสามารถใส่ได้ครับ และแน่นอนครับ No Base buff พลังโจมตีก็ยังไม่เหมาะกับ Nefer อยู่ดี ส่วน op ของ Artifact นะครับ นาฬิกาเราจะหาเป็นพลังโจมตีหรือฟื้นฟูพลังงานครับ ถ้วยเราจะหาเป็นค่าพลังโจมตีเลย ส่วนหมวกจะเป็นพลังโจมตีก็ได้โบนัส heal ก็ได้ครับ การทำ status ของเรา เราจะไปโฟกัสเรื่องของฟื้นฟูพลังงานก่อนเลยครับ หากเพื่อนๆเนี่ยไม่มีกลุ่มดาวใด ๆ เลย การทำฟื้นฟูพลังงานผมเชียร์ให้แตะแถวแถว180 ขึ้นไปเอาไว้นะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการเล่นด้วย แล้ว Jahoda ไม่ค่อย take สนามด้วยครับ ก็ต้องทำสูงเอาไว้ระดับหนึ่งเลย เราเน้น skill ulti วนทัน heal เนี่ยแรงประมาณหนึ่งก็โอเคแล้ว และ status ที่เหลือของเราทั้งหมดจะไปลงค่าพลังโจมตีรัวๆได้เลยครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของข้อมูลพรีวิว Jahoda ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครนี้ ผมเนี่ยตบเข่าฉาดเลยทุกคนแอบเสียดายนิดนึง ถ้าน้องเขาติดลมให้เกิดกระจายต่อเนื่องได้อีกสักนิดนึงนะ โอ้โห ตัวละครนี้จะดีมากๆครับ เสียดายตรงนี้นิดเดียวเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามในความสามารถนะปัจจุบันตอนนี้ที่เราดูกันไปเนี่ย ผมว่าเขาเป็นตัวละครเติมเต็มฝั่งของ Nodkrai ทีม Flins ทีม Nefer ได้เป็นอย่างดีมากๆครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับตัวละคร Jahoda ก็มาคอมเมนต์บอกกันนะครับ เปิดไม่เปิด ปั้นไม่ปั้น จะเอาสักซีอะไรกันนะ ก่อนจากการขอขอบคุณ 26,661 Subscriber จากทาง YouTube หากใครมองว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ หรืออยากจะให้กำลังใจให้ทำคลิปพรีวิวตัวละคร Genshin Impact ต่อไป ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือจะ Super Chat มาเป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะครับ คลิปนี้ผม Jahoda ขอตัวไปออกวิ่งต่อแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Jahoda is on site to ensure that everything goes off without a hitch.
Time to get moving! You're my target! Finders keepers!
Next time, let's go fish blasting together.